ถ้าคุณรู้คำนี้ คุณจะมีปัญญาขึ้นมาทันทีคำนี้ก็คือศาลปกครอง ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นคดีที่ดินเนี่ยนะระหว่างประชาชนด้วยกันเนี่ยเราก็จะฟ้องอะไรศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ไปศาลฎีกา แต่สำหรับศาลปกครองนะเป็นศาลสูงสุดให้ประชาชนเนี่ยนะได้ฟ้องร้องเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานรัฐหน่วยงานราชการนะที่ทำไม่ถูกต้องบนที่ดินของคุณเกษตรมนตรีเนี่ยเรามีปัญหากับกรมโยธากรมโยธาเนี่ยเข้ามาบุกรุกที่ดินของเราไป โดยไม่แจ้งเราเลย เรื่องนี้มันเกิดมาแล้วกว่าเกือบจะ20 ปีแล้ว แล้วยุคนั้นน่ะเป็นพวกเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นยุคมหาอำนาจ ยุคของอันธพาลยุคของเส้นใหญ่เล่นพรรคเล่นพวกกัน เพราะฉะนั้นมันยากมากที่การจะไปแจ้งผู้ใหญ่กำนันนายอำเภอหรือผู้ว่า เพราะหนึ่งแหละไม่สนใจสองเรื่องช้ามากไม่จัดการดำเนินการสักที แล้วเรื่องมันก็คาราคาซังอยู่งั้น เรื่องไม่เดินไปไหนอยู่กับที่อ่ะจนสุดท้ายแล้วเกษตรมนตรีไม่ไหวจริงๆแล้วไงเราถึงจะต้องไปฟ้องร้องศาลปกครอง เพราะว่าศาลปกครองเป็นกลางที่สุดอำนาจสูงสุดอยู่ในมือ ที่จะสั่งการ ผู้ว่าลงมาให้มาจัดการ สุดท้ายแล้วเกษตรมนตรีเราก็ชนะมาได้นะ แล้วก็ได้ค่าเสียหายมากว่าเราจะเสร็จเรื่องทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่บอกผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตในอำเภอผู้ว่าจนมาถึงศาลปกครองเนี่ยเราใช้เวลาเต็มๆ4 ปีอะยุคนี้คุณต้องไวคุณอย่ามาผ่านประสบการณ์4 ปีแบบนี้เหมือนเราเด็ดขาด เราจะให้ทางสำเร็จไวที่สุด คือการที่คุณเนี่ยไม่ต้องมาผ่านลูกกระจอกทั้งหลายในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ว่าไม่ต้องผ่าน ให้คุณไปถึงสุดสูงสุดเลย คือศาลปกครองรับรองว่าเรื่องคุณมันจะไปไวมาก คุณจำไว้นะว่าไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นบนที่ดินของคุณน่ะ จะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานรัฐหรือใครก็แล้วแต่ที่มาทำไม่ถูกต้องบนที่ดินของคุณน่ะ คือหนึ่งเลยคุณต้องมีความกล้าอย่ากลัว ถ้าเสาหมุดคุณมาถูกต้องถูกคุณกั้นที่อาณาเขต ถูกต้องคุณทำถูกต้องอ่ะคุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นเลย คุณต้องสู้สู้เพื่อความถูกต้อง อย่างที่สองเลย คุณต้องเดินหน้าต่อไป ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปทิศทางไหนจะไปยังไงต่อนี่เลยค่ะ เกษตรมนตรียินดีเป็นที่ปรึกษาเรื่องที่ดินให้คุณ เพราะเราผ่านคดีความมาไม่ใช่น้อยไงเป็นทั้งโจทก์เป็นทั้งจำเลยขึ้นศาลเป็นคดีความมาไม่ใช่น้อยแล้วอะบอกเลยว่าประวัติเกษตรมนตรีโชคโชนมากกับเรื่องที่ดินเนี่ย เพราะฉะนั้นนะถ้าวันนี้คุณรู้แล้วว่าศาลปกครองมีเอาไว้ทำอะไรนะ คุณสบายใจได้เลย ถ้าเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ราชการมาทำอะไรที่ไม่ดีบนที่ดินของคุณ คุณสามารถฟ้องร้องศาลปกครองได้ทันทีเลย เพราะเกษตรมนตรีเนี่ยนะเสียเวลาในการฟ้องร้องเรื่องที่ดินมาเยอะมาก เราเองเราก็ไม่อยากให้คุณเนี่ยต้องมานั่งเสียเวลา อะไรที่มันใช่อะไรที่มันถูกต้องสำเร็จได้ไวอ่ะเราอยากให้คุณเอาไปใช้นะ เพราะฉะนั้นคุณไม่รู้อะไรคุณสงสัยตรงไหน คุณสามารถเข้ามาปรึกษาเกษตรมนตรีได้ อะไรที่เราให้คุณไปรับรองว่าคุณเอาไปใช้คุณสำเร็จแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้แล้ววันนี้คุณก็จะมีปัญญาขึ้นในเรื่องที่ดินของคุณ เกษตรมนตรี Earth Expert